นิทานคาถา พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่หนึ่งภาคที่หนึ่งธรรมสังคณีและอรรถกถา นิทานคาถา วิปัสสีคาถาที่สิบเก้า ในการต่อจากพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนับแต่กัปนี้ไปถอยไป กัปที่เก้าสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสีทรงอุบัติขึ้นสาวกสันนิบาตแม้ของพระองค์ก็มีสามครั้ง ในสันนิบาตครั้งแรกมีภิกษุหกล้านแปดแสนในครั้งที่สองมีภิกษุหนึ่งแสน ในครั้งที่สามมีภิกษุแปดหมื่น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นนาคราชนามว่าอตุละมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ได้ถวายตังทองอันขจิตไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์ พระโพธิสัตว์นั้นว่านับแต่กัปนี้ไปในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนาคราชนี้จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ พระนครของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นมีนามว่าพันธุมดี พระราชบิดาทรงพระนามว่าพันธุมาพระราชมารดาทรงพระนามว่าพันธุมดี พระขันธเถระและพระติสสะเถระเป็นคู่พระอัครสาวกพระอุปถากนามว่าอโศกะ พระจันทาเถรีและพระจันทเมตตาเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา ต้นแคฝอยเป็นต้นไม้ตรัสรู้ พระองค์มีพระสรีระสูง แปดสิบศอก มีพระรัศมีแผ่ไปเจ็ดโยชน์โดยรอบ มีพระชนมายุแปดหมื่นพรรษาแล จบวิปัสสีคาถา นิทานคาถาสิกขิ สิกขิ สิกขีคาถาที่ยี่สิบ ในการต่อจากพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นมา ถอยหลังแต่ภัทรกัปนี้ ในกัปที่สามสิบเอ็ด มีพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นสองพระองค์ คือพระสิกขีพุทธเจ้า และพระเวสสภูพุทธเจ้า พระสาวกสันนิบาตแม้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าสิกขี ก็มีสามครั้ง ในสันนิบาตครั้งแรก มีภิกษุหนึ่งแสนรูป ในครั้งที่สองมีภิกษุแปดหมื่นรูป ในครั้งที่สามมีภิกษุเจ็ดหมื่นรูป ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพระราชา พระนามว่าอรินทมะ ได้ถวายทานพร้อมทั้งจีวร แก่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ถวายช้างแก้ว ประดับด้วยรัตนะเจ็ดประการ ได้ถวายกัปปิยภัณฑ์ กระทำให้ประมาณเท่ากับพญาช้าง แม้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ได้ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่านับแต่กัปนี้ไป ในกัปที่สามสิบเอ็ดจักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนามว่าอรุณวดี พระราชบิดาทรงพระนามว่าอรุณ พระราชมารดาทรงพระนามว่าปภาวดี พระอภิภูเถระและพระสัมภวะเถระ เป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าเขมังกร พระสขิลาเถรีและพระปัทุมาเถรี เป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้บุญทริกุมบก เป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงเจ็ดสิบศอก มีพระรัศมีแผ่ไปสามโยชน์โดยรอบ มีพระชนมายุเจ็ดหมื่นพรรษาแล จบสิกขีคาถา เวสภูคาถาที่ยี่สิบเอ็ด ในการต่อจากพระสิขีสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระศาสดาทรงพระนามว่าเวสสภูก็ทรงอุบัติขึ้น สาวกสันนิบาตแม้ของพระองค์ก็มีสามครั้ง ในสันนิบาตครั้งแรกมีภิกษุแปดหมื่น ในครั้งที่สองมีภิกษุเจ็ดหมื่น ในครั้งที่สามมีภิกษุหกหมื่น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพระราชา ทรงพระนามว่าสุทัศนะ ได้ถวายมหาทาน พร้อมทั้งจีวรแก่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วทรงผนวดในสำนักพระศาสดา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอาจารคุณ เป็นผู้นอบน้อม และมากด้วยปิติในพุทธรัตนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้พระองค์นั้นก็ได้ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่า นับแต่กัปนี้ไปในกัปที่สามสิบเอ็ดจักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นนามว่าอโนมะ พระราชบิดาทรงพระนามว่า สุปตีตะ พระราชมารดาทรงพระนามว่ายสวดี พระเสนเถระและพระอุตรเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าอุปัสสันตะ พระรามาเถรีและพระสุปลาเถรี เป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้สาละเป็นไม้ตรัสรู้ พระองค์มีสรีระสูงหกสิบศอก มีพระชนมายุหกหมื่นพรรษาแล จบเวสสภู คาถา นิทานคาถากะกุสันท กถาที่ยี่สิบสอง ในการต่อจากพระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในกับ หนึ่งมีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ทรงอุบัติ ขึ้นคือพระกกุสันทะพุทธเจ้าพระโกนาคมนะพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าและพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย สาวกสันนิบาตของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากกุสันทะมีครั้งเดียวมีภิกษุประมาณมาประชุมสี่หมื่น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ทรงเป็นพระราชาพระนามว่าเขมะได้ถวายมหาทานพร้อมด้วยบาตรจีวรและยาหยอดตาทั้งหลายได้สดับธรรมเทศนา ของพระศาสดาแล้วทรงผนวด พระศาสดาแม้พระองค์นั้นก็พยากรณ์พระโพธิสัตว์ พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีนามว่าเขมะบิดา เป็นพราหมณ์นามว่าอัคคิทัตตะมารดา นามว่าพรามณีพระ วิทูระเถระและพระสัญชีวะเถระเป็นพระอัครสาวกพระอุปถากนามว่าวุ ธิชะ พระสามาเถรีและพระสัมพระสรัพพเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกาต้นซึกใหญ่ เป็นไม้ตรัสรู้พระสรีระสูงสี่สิบศอกมีพระชนมายุสี่หมื่นพรรษาแลจบกกุสันทกถา โกนาคมนกถาที่ยี่สิบสาม ในการต่อจากพระกกุสันทสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นมาพระศาสดาทรงพระนามว่าโกนาคมนะก็ทรงอุบัติขึ้น สาวกสันนิบาตของพระองค์มีหนึ่งครั้งในสันนิบาตนั้นมีภิกษุสามหมื่นรูป ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพระราชาทรงพระนามว่าบรรพต ทรงแวดล้อมด้วยหมู่อมาตย์เสด็จไปสู่สำนักพระศาสดาสดับธรรมเทศนาแล้วนิมนต์หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขถวายมหาทานแล้วถวายผ้าเมือง ปัตตุนะ คือผ้าไหมผ้าเมืองจีนผ้าแพรผ้ากำพลและรองเท้าทอง แล้วทรงผนวดในสำนักพระศาสดาพระศาสดาแม้พระองค์นั้นก็ได้ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์แล้ว พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนามว่าโสภณะพระบิดาเป็นพราหมณ์นามว่ายัญยทัตตะพระมารดานามว่าพรามณี พระมารดาเป็นนางพรามณีนามว่าอุตราพระพินโยสเถระและพระอุตรเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถากนามว่าโสธิชะ พระสมุทธาเถรีและพระอุตราเถรีเป็นคู่พระอัคร สาวิกาไม้อุทุมพรเป็นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงสามสิบศอก มีพระชนมายุสามหมื่นปีแล จบโกนาคมนาคถา นิทานคาถากัสสปะคาถาที่ยี่สิบสี่ ในการต่อจากพระโกนาคมนพุทธเจ้าพระองค์นั้นมามีพระศาสดาทรงพระนามว่ากัสสปะ ทรงอุบัติขึ้นสาวกสันนิบาตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีครั้งเดียวมีภิกษุสองหมื่นรูป ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นมานพนามว่าโชติบาลเป็นผู้จบไตรเพท มีชื่อเสียงปรากฏขจรไปทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศ ได้เป็นมิตรของช่างหม้อ นามว่าคติการะพระโพธิสัตว์นั้นได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดาพร้อมกับช่างหม้อ นั้นสดับธรรมกถาบวชแล้วปารภความเพียรเรียนจบ พระไตรปิฎก ชำระพระพุทธศาสนาหมดจดด้วยวัดสมบัติ แม้พระศาสดาพระองค์นั้น ก็ได้พยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นแล้ว พระนครอันขึ้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นนามว่าพาราณสี พระบิดาเป็นพราหมณ์นามว่าพรหมทัต พระมารดาเป็นพรามณีนามว่าธนวดี พระติสสะเถระ ภารัชวาชะเถระเป็นคู่พระอัครสาวก พระอุปถาก นามว่าสัพพมิตร พระอรุณาเถรี พระอรุเวลาเถรี เป็นคู่พระอัครสาวิกา ต้นนิโครธ เป็นต้นไม้ตรัสรู้ พระสรีระสูงยี่สิบศอก มีพระชนมายุสองหมื่นพรรษาแล จบกัสสปะกถา ส่วนในการต่อจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะนั้น มาเว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ของเราทั้งหลาย แล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นหาได้ไหม ก็พระโพธิสัตว์ได้รับพยากรณ์จากสำนัก พระพุทธเจ้ายี่สิบสี่พระองค์ มีพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พุทธการกธรรมมีทานบารมีเป็นต้น เหล่าใดที่พระโพธิสัตว์ทรงประมวลธรรมแปดประการเหล่านั้นเหล่านี้คือ มนุษย์สัตตัง ความเป็นมนุษย์ หนึ่ง ลิงคสัปปติถึงพร้อมด้วยเพศ สอง เหตุมีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ สาม สัทธารทัสส นังการได้เห็นพระศาสดา สี่ ปภัชชา การบรรพชา ห้า กุณสัปปติถึงพร้อมด้วยคุณ หก อธิการโรมีความปรารถนาแรงกล้า เจ็ด ฉันทตามีความพอใจ แปด แปดประการนี้ บุญญาภินิหารย่อมสำเร็จได้เพราะธรรม มโสโมธรรมสโมทานแปดประการ แล้วทรงทำอภินิหาร ที่บาทมูลของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร ทรงตั้งอุตสาหะว่า เอาละ เราจะค้นหาพุทธกรกธรรมทุกด้าน ดังนี้ เห็นแล้วว่าในครั้งนั้น เมื่อเลือกเฟ้นอยู่เราได้เห็นทานบารมีก่อน จึงบำเพ็ญพุทธกรกธรรมเหล่านั้นจนถึงความเป็นพระเวสสันดร อันหนึ่งเมื่อพระองค์ทรงบรรลุอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ผู้มีอภินิหารอันกระทำไว้แล้วอานิสงส์เหล่านั้นท่านพรรณนาไว้ว่า นรชนทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยองคุณทั้งปวงอย่างนี้ เป็นผู้เที่ยงเพื่อจะตรัสรู้ เมื่อยังท่องเที่ยวไปสู่สังสารวัฏสิ้นกาลนาน แม้ตั้งร้อยโกฏกัป ก็ไม่เกิดในอเวจี และในโลกันตนรก ไม่เกิดเป็น นิชามตันหิกเปรต คุปิปาสิกเปรต กาลกันชิกเปรต แม้จะเกิดในทุกขติก็ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เล็กๆ เมื่อเกิดในมนุษย์ย่อมไม่เกิดเป็น ผู้บอดแต่กำเนิด ไม่เป็นคนหูหนวก ไม่เป็นคนใบ้ ไม่เป็นคนพิการ ไม่เกิดเป็นหญิง ไม่เป็นอุภโตพยัญชนะ ไม่เป็นบัณฑะ ย่อมไม่เป็นบุคคลผู้นับเนื่องแล้วจากอภัพบุคคลทั้งหลาย เป็นผู้พ้นแล้วจากอนันตริยกรรม เป็นนรชนผู้เพียงเพื่อจะตรัสรู้ เป็นโคจรบริสุทธิ์ในที่ทั้งปวง ไม่เสพมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นในการกระทำว่าเป็นกรรม แม้เมื่ออยู่ในสวรรค์ก็ไม่เกิดในอสัญญีภพ ชื่อว่าเหตุเกิดในสุทธาวาส ทั้งหลายก็ไม่มี เป็นผู้น้อมไป ในเนกขัมมะ เป็นสัตบุรุษ ไม่ติดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมเที่ยวไปเพื่อประพฤติประโยชน์แก่ชาวโลก ย่อมบำเพ็ญบารมีทั้งปวง ดังนี้ เมื่อพระโพธิสัตว์บรรลุอานิสงส์เหล่านี้เหล่านั้นมาบำเพ็ญบารมีทั้งหลายอยู่ ในการเสวยพระชาติเป็นอกิติพราหมณ์ ในการเสวยพระชาติเป็นสังขพราหมณ์ ในการเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าธนัญชัย ในการเสวยพระชาติเป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะ ในการเสวยพระชาติเป็นมหาโควินทะ ในการเสวยพระชาติเป็นพระเจ้านิ มิมมหาราช ในการเสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมาร ในการเสวยพระชาติเป็นวิสัย หะเศรษฐี ในการเสวยพระชาติเป็นสสบัณฑิต ในการเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าศรีวิราช ในการเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ดังนี้ ชื่อว่าปริมาณอัตภาพที่บำเพ็ญทานบารมี มีคุณนับไม่ได้ ว่าด้วยทานที่เป็นปรมัตถ์ อันหนึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสสบัณฑิต ได้สละอัตภาพ ที่ท่านได้กล่าวไว้ในสัสสบัณฑิตชาดกอย่างนี้ว่า เราเห็นพราหมณ์ผู้มาขอจึงสละอัตภาพของตน ทานของเราไม่มีใครเสมอ นั่นเป็นทานบารมีของเราดังนี้ ชื่อว่าการบำเพ็ญทานเป็นปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ว่าด้วยศีลบารมีที่เป็นปรมัตถ์อันหนึ่งชื่อว่าปริมาณอัตภาพที่บำเพ็ญศีลบารมี คุณที่นับไม่ได้ คือการเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าศรีวิราช ในการเสวยพระชาติเป็นจำเปยยะนาคราช ในการเสวยพระชาติเป็นภูริทัตตนาคราช ในการเสวยพระชาติเป็นพญาฉัตรทัน ในการเสวยพระชาติเป็นราชบุตรของพระเจ้าทิสราช ในการเสวยพระชาติเป็นอลิน อลินจิตตกุมาร ก็เมื่อพระโพธิสัตว์นั้นทำการบริจาคอัตภาพที่กล่าวไว้ในสังฆปาลชาดกอย่างนี้ว่า เราแม้ถูกยิงด้วยลูกศรทั้งหลาย แม้ถูกแทงด้วยหอกทั้งหลาย ก็ไม่โกรธบุตรนายบ้าน นั่นเป็นศีลบารมีของเรา ดังนี้ ชื่อว่าการบำเพ็ญศีลเป็นปรมัตถบารมีโดยส่วนเดียว ว่าด้วยเนกขัมมะบารมีที่เป็นปรมัตถ์ อันหนึ่ง ชื่อว่าการปริมาณ อัตภาพที่สละราชสมบัติ ใหญ่บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี มีคุณนับไม่ได้คือในการที่เสวยพระชาติเป็นโสมนัสกุมาร ในการเสวยพระชาติเป็นหัตถิปาลกุมาร ในการเสวยพระชาติเป็นอโยคระบัณฑิต ก็เมื่อพระโพธิสัตว์ สละราชสมบัติออกผนวด เพราะการสละ ที่ท่านกล่าวไว้ในจุลสุตตะ โสมชาดก อย่างนี้ว่า เราสละราชสมบัติใหญ่ที่อยู่ในพระหัตถ์ เสมือนสละก้อนเขระ เมื่อเราสละอยู่ก็ไม่มีความเสียดายเลย นั่นเป็นเนกขัมมะบารมีของเราดังนี้ ชื่อว่าการบำเพ็ญเนกขัมมะเป็นปรมัตถบารมีโดย